ชี่ว่าเต้นว่า <laughs> นี่นะคะ ที่เมือง เดินออกกำลังกาย spazieren exercise ค่ะ เนาะ ไปโอ้ลมเย็นดีจังเลยเพื่อนโอ้ลมเย็น นี่นะคะ นี่นะคะพาเพื่อนๆมาเดินดู เนี่ยสวนในเมืองนะคะที่เขา ว่าเหมือนที่ว่ายายเคยเล่าให้ฟังที่เขาเช่า ให้เช่า ให้คนมาเช่าปลูกคนที่อยู่ในเมืองตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรอะส่วนรวมเนาะ สำหรับเด็กเล่นหรือว่าอะไรส่วนตอนนี้ก็สำหรับปาร์ตี้หรือว่าอะไรเขาก็มาเช่าได้นี่ เนาะเนี่ยตรงนี้ตรงศูนย์ตรงกลางน่ะเนาะ เนี่ยพาเด็กมาเล่นตรงเนี้ย ส่วน เวลาเราเฟนเฮียตันตด เราเฟนเฮียตันเกมตด นี่ทีนี้ก็จะเป็นแบบ เช่า บ้านนี้สร้างเองนะคะหรือบางทีก็มีแล้วก็จะเช่าแบบ แพงหน่อยเนี่ยบ้านน้องชายแฟนยายอยู่ด้านโน้นเนาะเห็นแต่หลังคาเนาะ ก็จะประมาณนี้ พา เอฟ ซี มาเดินดู ซัมฟใบใครนะลูเมนเมียเฮ้ยเชน นี่นะคะก็จะประมาณนี้นี่ข้างในนี่ นะ ไม่ค่อยมีดอกไม้แล้วมันหมดมันหมดเวลาแล้วนะ นี่มันหมดเวลาแล้ว เห็นไหม ในเมืองก็จะสวยกว่าที่แบบว่า บ้านนอกบ้านนอกหน่อย แบบเขาบังคับอะเนาะ ต้นผลไม้ใหญ่ๆเขาก็จะไม่ให้ปลูกนะปลูกผักได้ แต่เขาก็แค่จะมาพักผ่อนหย่อนใจเวลาเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะ ปลูกผักได้แต่ว่าอยู่ไกลบ้านก็จะ ปลูกผักอยู่ไกลบ้านก็ลำบากอีกนะปลูกแบบพวกมันฝรั่งอะไรอย่างนี้ได้พวกอะไรที่ว่า มันอยู่มันอยู่นานๆนะแต่ปลูกผักแบบว่า ผักสลัดผักอะไรเงี้ยแบบมันอยู่ไกลบ้านเนาะ ใครจะมาเก็บไปกินล่ะเงี้ย เขาก็ปลูกมันฝรั่งปลูกอะไรเงี้ย นอนไม่ได้นะคะเออยายเคยบอกว่าไม่มีไม่มีห้องน้ำเขาก็ทำห้องน้ำห้องน้ำแบบแห้งๆอะนะแบบ เอาไปทิ้งนะเพื่อนๆนะห้องน้ำแบบเอาไปทิ้งอะไรเงี้ย เวลาเขาจะมีแบบ เขาเรียกห้องน้ำแห้งนะ นอนไม่ได้ คันเกนอันตรลิตุงอดาสุรึ ไว้ นี่ชามามาเออชามาเซน
Das wir auch mal sehen.
นี่นะคะ นี่ ทางนี้ทำไมดูมันแห้งๆอ่ะเพื่อนๆนะ ดูสวนเขาแห้งๆนี่นะคะเสาร์อาทิตย์เขาก็จะพากันมา พักผ่อน สะเทือนหน่อยนะเพื่อนๆยายไม่ได้เอาใบไม่ได้เอา ไม้เสียบๆมา นี่นะ มีแต่ดอกไม้ อยู่ในเมืองโอ้ชามาเฮียวันเซนทรอกเกนมันแห้งดูสิ ในเมืองมันจะ ค่าเช่าก็จะแพงกว่า เหมือนวันก่อนที่ยายไปบ้านเพื่อนยายวันก่อนค่าเช่าถูกมากเพื่อน ค่าเช่าถูกมาก พาไปดูหน่อย ดูดิดอกไม้โอ้ยมีไอ้นี่ด้วย มีบ่อปลาด้วยเพื่อนๆ อยู่ในจังหวัดมันก็แพงหน่อยเนาะ โอ้ดีเลยเชิญอัสตัน ใบอุ่นนอนนี่ปลื้มเต็นดีค่ะบอันตรสดนะ แห้งจังเฮียเฟนี่เรกเน็ตเนาะชมา
Ja, bei uns hat mehr geregnet, so wir
เออ เออมันแรงมากเลยดู
wie
สิ
Oder Tau. Wir kriegen mehr Tau vielleicht.
อืม
Kälter wird bei uns nachts, dann Tau.
เฮียไอ้นั่นสุดที่อัฟสิ
Der war voll.
อาจารย์มาครั้งเอาหนู ต้น
Ja, ja.
ปีก่อนนะยายเนี่ยต้นไอเนี่ยยายเคยมาถ่ายให้ดูเออ ลูกลูก พีช ดกเต็มเลยดูปีนี้ไม่มีเลย เขาให้ปลูกได้ผลไม้ต้นเล็กๆนะแต่พวกเชอรี่พวกอะไรเงี้ยแอปแอปเปิลก็ปลูกแอปเปิลต้นเล็กๆได้ ปีนี้ทำไมดูไม่สวยเลยดูเหมือนกับว่าไม่ ไม่ไม่ได้ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่นะชอบมาเนี่ย ก็นานปีนชอบมาว่าครั้งเอาดวัน
Hm. Ja, ist schon Laub runter schon.
ดูเหมือนไม่ได้ดูแลอะไรเท่าไหร่เลยเนาะ Aber hier hat hat noch extra für Blumen Pflanzen นี่ใบอันนี้นัวแฮกเกอร์นะ
Mhm.
เนี่ยดู สวนโน้นมันมีแต่ อะไรนะเรียกรั้ว ไม่มีเอ่อ เอาไว้ให้ปลูกดอกไม้อันนี้เขาเขามีทางเอาไว้ให้ปลูกดอกไม้ แบบยื่นมาอีกนะ ปลูกรั้วเข้าไปข้างในแล้วด้านนอกก็เอาไว้ให้ปลูกดอกไม้อะไรเงี้ยนะ นี่นะคะก็จะประมาณเนี้ย เนี่ยเหมือนบ้านเราก็เหมือนคนอยู่ในตัวเมืองในตัวจังหวัดเนี่ย ถ้าใครอยากมาพักผ่อนก็มาเช่า เห็นไหมได้ยินเสียงคนพูดไหมเขาบางคนเขาก็ งานเลี้ยงงานอะไรเขาก็จะมา จัดเลี้ยง ดอกอะไรเนี่ย เริ่มเลย สวย <laughs> ทานตะวัน ดอกอะไร เห็นไหมทุกบ้านเขาจะทำแบบรั้วสูงๆเลยเนี่ยประมาณ เมตรกว่าๆเมตรยี่สิบอะไรเงี้ยเพื่อที่จะไม่ให้คนมองเห็นเข้าไปข้างในในสวนเขาน่ะ ฝรั่งน่ะ <laughs> นะ นะ รั้วมันจะสูง ปีนี้มาไม่สวยเลยเพื่อนๆปกติเขาจะแบบเห็นไหมตอนตอน ไปซอยเมื่อกี้ซอยแรกที่ยายพาดูสวยเนาะเขา ดูแลอย่างดีอันนี้อะไรมันแบบ <laughs> ดีแต่สมากันอะไรนะ
Hm? Meistens haben sie weniger Interesse.
อืม
Im Herbst, Winter.
อืม ดอกไม้ ยายว่ายายว่าเออมาคราวนี้ทำไมดูเหมือนแบบว่าเขาไม่ดูแลเลย แฟนยายก็เลยบอกอืมมันมัน มันเลยเวลาแล้ว มันเลยเวลาแบบว่ามันจะถึงหน้าหนาวแล้วไง เขาก็เลยไม่ ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่ มันหมดหน้ามันแล้วเนาะ และแต่เชียร์ไว้เจ้าดูดิสวยมากเลยอะต้นนี้ดู แอบถ่าย แอบถ่ายสวนเขานิด <laughs> เนี่ย กันเชิญ อู้ ว่ายหนักเบาฮะ ดูดิเขา ตรงนี้เป็นทางเข้าบ้าน อันนี้ไม่ค่อยใหญ่นะบางทีบางที่มันมีหลายที่นะไม่ใช่มันมีที่เดียวบางที่ใหญ่มากเลยมีหลายซอย อันนี้ก็มีไม่เยอะซอย ดูดิ ต้นไม้มันตาย ตัวเขา นี่อันนี้อันนี้เตี้ย อันนี้เตี้ย อู้นี่บ้านหลังนี้สวยเพื่อนๆดูดิ บ้านหลังนี้สวย บ้านหลังนี้สวย สวยสวย เนี่ยโรสวีเอวิราเนี่ยอืมอีกิตักพลาสติกเข้ามา เนี่ย พวกลี
Hm.
ชื่น สวยนะ อันนี้เอาสวยนี่ ดูดิเพื่อนๆนี่สวย เขาจัดได้สวยมากเลยอ๋อเขาเขาเขาทำของเขาเองดูเพื่อนๆ อันนี้ส่วนนี้เขาปลูกรั้วถึงนี่ถึงถนนเห็นไหมแต่ส่วนนี้เขาขยับไปปลูกข้างในนู่นข้างนอกเขามาปลูกดอกไม้เห็นไหม เออเนี่ยเฉพาะส่วนนี้ส่วนเดียวแล้วแต่คนจะทำเนาะเพื่อนๆเห็นไหม ด้านนี้เขาก็ปลูกถึงนี่เลย เนาะ อืม แล้วแต่คน สวยไหม มันเริ่มมันเริ่มหมดเวลาแล้วมันก็เลยไม่สวยแล้วเพื่อนๆเนาะ แค่มาถ่ายให้ดูเฉยๆว่าเออเนี่ยคนเขาอยู่ในเมือง คนเขาอยู่ในเมืองเขาก็ มาพักผ่อนอย่างนี้ได้เนาะ อย่างคนเขาทำงานเนาะเสาร์อาทิตย์ก็อยากพักผ่อนอยู่คอนโด ก็ แต่เช่าเท่าไหร่ยายก็ไม่รู้นะ แต่ว่าที่ที่ ที่บ้านเพื่อนวันก่อนที่ยายถ่ายให้ดูถูกมาก ปีหนึ่งแค่ กี่พันเอง พันกว่าบาทเองพันกว่าบาทเองนะปีหนึ่ง นี่นี่ดอก Hier diese Woche bei uns jedes Jahr noch, aber hier เนี่ย ดอกนี่
Glaube ich, alle kaputt gehen, ne?
Ja
Okay.
เนี่ยบ้านยายปลูกสามสี่รอบแล้วตายหมด อันนี้มันไม่ตายอันนี้มันมันอยู่ที่ดินด้วยนะเพื่อนๆอยู่ที่ดินอยู่ที่อากาศด้วยนะ เออเหมือนเหมือนดอกกุหลาบพันปี บ้านเนี่ยบ้านน้องชายแฟนยายปลูก ดอกสวยสวยบ้านยายปลูกไม่รอด <laughs> ได้เสื้อใหม่ ได้เสื้อใหม่อีกแล้ว <laughs> ยายมาที่ไรได้เสื้อใหม่ทุกทีเลย <laughs> แฟนแฟนอ่า แฟนน้องชายแฟนยายก็ให้ยายมา ไหนล่ะแฟนยายไปถึงไหนแล้ว มาเดินเล่นกินข้าวเที่ยงมากินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะกินกาแฟอีกก็เลยมาเดินเล่นหน่อย พาแฟนยายมาเดินเล่นหน่อย เดี๋ยวก็ กินกาแฟกินกาแฟเสร็จแล้วก็กลับบ้าน เนาะ เห็นไหม